มา สวัสดีค่ะโค้ชเจ้ยมาแล้ว เอา หมอเดี๋ยวเลยฟ้าด้วยพี่น้องเด้อเต้นมา สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยว อาจจะเกิดขึ้นดีมากเสมอไปต่อ เพลงมาเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา สาวนักเรียนนักเรียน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 มอ
อีแม่อีพ่อดาวมอเตอร์ไซค์ให้ใส่ ขับไปโรงเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนเพียงตั้งใจ
เบิกบานกันพี่
บ่เคยเลวไหลทะเลทลายออกเส้นทาง แต่มามือนี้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 
มาดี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  สวัสดีทุกคน
นาควาง
มาแล้วมาพอกันอีกแล้วพี่น้อง
หัวใจของนางสิไปโรงเรียนหรือไปเอา
ไปเอาบุญนอเฮา
ย้อนเขาลือเขา
เขาซาว่ามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามเช้า
เสียงดังตึมตึม ตึมตึมตึม ตึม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 เริ่มตำใจเฮาเป็นตะมวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่
มาผู้ใดกำลัง เบิดแบตหรือว่าเดี๋ยวมาพอกันกับโค้ชเจ้ย
ขับรถไปใส่รถ
ถึงจะมาบ่
เอาไปจอดแท้
อยู่หน้ารถแห่
ขยับไปแต่แท้แลละยกมือแค่แด่ละอยู่หน้ารถแห่ มันมวนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอแลอย่าไปบอกอีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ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 ว่าเจอหนูอยู่หน้ารถ
อยู่หน้ารถ แห่
ผู้สาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนม เมื่อนี้ขอขาดขอโดดโรงเรียนมาแฮ บ่ไปมือเดียวก็คงบ่ปึกดอกละแม่
ดอกละแม่
สิแกเอาดอกกันครูให้สูนให้
ให้รอ
มือนี้ขอลานั่นหนูนั่นค่ารถแห่
รถแห่โอเค
มือนี้ขอลานั่นหนูนั่น
พี่น้อง เต้นก่อนหนาแล้วแหละเบิกบานแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการโค้ชเจ้ยมาแล้วจ้ะ มาแบ่งปันที่มหากาพย์21 วันของครูสิตาเลเวล1พี่น้อง Day 8แล้ว วันนี้ Day 8กับ3เทคนิค พิชิตเป้าหมายโดยการใช้กฎแรงดึงดูดเนาะโอเคสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ เทคนิคแรก ก็คือการตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายก็คือว่าแบบ ทุกคนต้องมีเป้าหมายเพื่อที่เราจะได้โฟกัสถูก เหมือนนักกีฬายิงปืนหรือยิงธนูถ้าเขาไม่มีเป้าเขาก็จะยิงมั่วใช่ไหม มันก็จะยิงมั่วซั่วไปหมดถ้าเรามีเป้าก็มีมันก็ต้องยิงไปที่ตรงนั้นทุกที่เดียว มันก็เหมือนกันเราก็ควรที่จะตั้งมีเป้าหมายตั้งเป้าหมายอย่างทำธุรกิจอย่างเงี้ย คนเราทำธุรกิจ ก็ต้องมีเป้าหมายว่า อันนี้คือระยะสั้นก็3 เดือนว่าคุณต้องการยอดเท่าไหร่ นั่นคือเป้าหมายของคุณอย่างคนทำงานประจำอย่างเงี้ย คนทำงานประจำ อยากจะมีรายได้เสริมคุณก็หางานทำเพิ่มเสริมอย่างงานออนไลน์อย่างนี้คุณอยากได้รายได้เท่าไหร่อ่ะ3 เดือนอย่างเงี้ยคุณตั้ง 20,000 30,000 40,000 50,000 คุณก็ตั้งได้เพราะว่ามันเป็นเป้าของเราคุณตั้งเพื่อที่เราจะได้โฟกัสว่าเราต้องไปตรงนี้ตรงนี้ทำให้มันถึงเป้าตรงนี้ตรงนี้ถูกป่ะ พอคุณมีเป้าหมายของคุณแล้ว พอคุณมีเป้าหมายของคุณแล้วคุณต้องใช้ประโยคคำพูดที่พูดกับตัวเองว่าทำอย่างไรทำอย่างไรคำพูดว่า ทำอย่างไรมันเป็นประโยคเป็นคำพูดที่ดึงดูด หาคำตอบมาให้คุณนะดึงดูดคำพูดที่ดึงดูดเรื่องราวสถานการณ์ที่เป็นคำตอบมาให้คุณ มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์แบบ นั่นแหละ คือเราเข้าใจอย่างเงี้ยมันเป็นประโยคคำพูดที่พอเราพูดแล้ว เขาจะหาวิธีเป็นหาคำตอบ มาให้เรา พอเรามีเป้าหมายแล้วเราพูดกับตัวเองแล้วว่าทำอย่างไรเนาะพอทำอย่างไรแล้ว มันก็จะหาส่งสถานการณ์ส่งเรื่องราวที่เป็นคำตอบมาสนับสนุนเราอะ พอเรามีทั้งเป้าหมายแล้วก็ คำพูดว่าทำอย่างไรแล้วให้คุณทำ dream board dream board คืออะไร dream board ก็คือรูปภาพในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากได้คือบางคนอยากได้บ้านอยากได้รถอยากจะมีเงินหลายๆล้านอย่างเงี้ยคุณก็ควรที่จะมีเพราะว่า มีแล้วมันทำแบบ มันเป็นอย่างเงี้ยพี่ละบางคนทำใส่สมุดทำใส่โทรศัพท์ก็ได้มันจะเป็นแบบเนี้ยในกฎแรงดึงดูดที่เขาเรียนกันจะมี dream board แบบเอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเรามันจะมีรูปเราแล้วเราแต่งในโทรศัพท์ก็ได้ทำ dream board ทำบางคนนึกภาพไม่ออกเงี้ยพอเราทำอย่างนี้แล้วมันทำให้เราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างรูปเงินรูปอะไรจะทำ dream board เป็นตอนแรกมันเป็นแผ่นใหญ่เนาะแต่ว่าเราไม่มีที่แล้วเราก็เลยตัดออกมาเนี่ยทำอย่างเงี้ยจริงๆมันเยอะอะเพราะว่าเราฝันเยอะเป้าหมายของเรามันเยอะ <laughs> นี่คือรูปเงินรูปทองอะไรอย่างเงี้ย บางคนอะไรอ่ะอยากมีอยากเนี่ยอย่างเงี้ยบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยมันทำเป็นภาพแล้วเราก็มองทุกเช้ามองทุกก่อนนอนมองบ่อยๆมองมองมองอ่ะ มองด้วยความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราอินว่ามันเป็นของเราแล้วอะไรเงี้ย บางทีเราก็ถ้าเราไม่ทำเป็นภาพก็ทำในสมุดทำในโทรศัพท์อะแบบว่า ทำให้เราเห็นเขาบ่อยๆแล้ว ทำ มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เนาะ อย่างถ้าเราไม่ทำ อย่างนั้นเรามาทำในโทรศัพท์ของเราให้เราเห็นบ่อยๆทำเป็นรูปเนี่ยอย่างนี้เนาะนี่ยืมโทรศัพท์แต่กี้มันอยู่ในเครื่องนี้เนาะของคน เนี่ยอย่างเงี้ยเราแต่งภาพในสิ่งที่เราอยากได้เนาะนี่คือต้นมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างรูปเงินอย่างเงี้ยคือเรามีเงินอะ คุณอยากได้เงินเท่านี้เห็นไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเอาไปแบบถ่ายเอกสารแล้วมาทำเป็น dream board ใหญ่ๆเพราะว่าเห็นของครูวิที่เขาแบ่งปันเฮ้ยเขาทำ dream board แบบนี้แผ่นใหญ่ๆแล้วก็สร้างเป็นเรื่องจินตนาการนะนั้นเนาะแต่อันนี้เราแบ่งปันในแบบว่า3เทคนิคไง3เทคนิค ที่ว่าพิชิตเป้าหมายโดยการใช้กฎแรงดึงดูดกฎวิทยาศาสตร์อะ ทำให้เรามันเป็นรูปภาพทำให้เราเห็นมองเห็น สิ่งบางคนเขามองไม่เห็นภาพมันจินตนาการไม่ถูกไงพอเรามีรูปภาพแล้วเราจะจินตนาการถูก เพียงว่า เฮ้ยสิ่งที่เราอยากได้เราก็มองว่าเฮ้ยนี่มันเป็นของฉันนะเฮ้ยฉันได้รับเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณเขาอย่างเงี้ย นั่นคือแบบ ทำในโทรศัพท์หรือว่าเป็นรูปพักหน้าจอก็ได้เห็นบ่อยๆเวลาเราเปิดโทรศัพท์เงี้ยเราก็เห็นแหละมันจะได้เห็นบ่อยๆเพราะว่าบางทีเราไปดูเฟซดูอะไรบางทีมันเจอคนแชร์เรื่องลบๆมาบางทีคนฆ่ากันตายอย่างเงี้ยถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจะต้องมองไม่เห็นเลยคือคุณรีบ คือมองไม่เห็นละลบทิ้งคือนี่มองไม่เห็นเลยคือบล็อกคนที่ไหนพูดลบโพสต์ลบเรื่องอะไรเงี้ยคือเราไม่รับเราก็ลบเพราะเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไง นี่คือทางลัด ที่ครูสิตาเขาทำได้แล้วเขาก็มาแบ่งปันนะ เทคนิคแรกนะเนาะพี่น้องเทคนิคที่2ก็คือว่าการคบเพื่อนหาเหล่ากัลยาณมิตรที่ดีๆกัลยาณมิตรเนาะอาจสิบ่ผิดบ่ถูกด้วยพี่น้อง ก็เข้าใจตรงกันนะเนาะ กัลยาณมิตร คบคนที่เขาไม่คิดลบอะคบคนที่เป็นพลังงานบวกอย่างลูกศิษย์ครูสิตานี่เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ คบคนที่เขาสนับสนุนเราไม่ใช่เป็นไปคบคนที่มันแบบ ขี้อิจฉานักดับฝันข้างบ้านอย่างเงี้ยเวลาเห็นเราทำอะไร เฮ้ยเราอย่างเราทำงานเราจะหาอาชีพเสริมแล้วทำออนไลน์เงี้ยเฮ้ยมึงจะทำเหรอวะเฮ้ยมันจะดีเหรอวะเฮ้ยมึงจะทำจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนอย่างมึงทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจไหมคือเขาไม่ได้สนับสนุนเราอะ พวกนักดับฝัน ก็คือมันไม่เห็นด้วยกับเรามันอิจฉาหรือว่าอะไรกันละต่างๆนานาคือคนประเภทนี้เราก็ไม่ควรที่จะคบ เพราะว่า คน5คน5กลุ่ม5ประเภทที่คุณคบอยู่อ่ะ มันมีผลต่อชีวิตของคุณ คุณลองเช็คดูว่า5คนที่คุณคบอยู่อะ เป็นคนแบบไหน ถ้าคุณ3ใน5นะ3ใน5คนที่คุณคบอยู่อะ คือคุณคบคนกินเหล้าอะ คุณคบคนกินเหล้า คุณก็จะกินเหล้าแหละอ้าวชนอ้าวชน <laughs> เป็นบ่คนคบคนที่ไม่ทำมาหากิน คือขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเป็นเหมือนเขาอะแต่ถ้าคุณคบคนที่เขาทำมาหากินด้วย ขยันขันแข็ง ประสบความสำเร็จด้วย คบแบบ คนรวยหน่อยอย่างเงี้ย คือคนคบคนรวยแล้วคิดดีคิดบวกเนี่ยชีวิตของคุณมี ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน3ใน5คนน่ะ ให้คุณเช็คดู คุณคบคนประเภทไหน มันมีผลต่อชีวิตของคุณ นี่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ครูสิตาเขาถ่ายทอดมาเนาะเราก็มาคิดดูเฮ้ยมันเป็นจริงว่ะคบคนกินเหล้ามันก็กินว่ะเฮ้ย คิดเบิ่งนะพี่น้องลองเอาไปเปรียบเทียบเล่นๆก็ได้กับชีวิตของเราลองคิดดูว่าคนที่เราคบอยู่เป็นไงคนขี้นินทาคุณก็นินทากับเขานั่นแหละ ลองดู เทคนิคที่3ก็คือว่าสิ่งที่คุณไม่ควรทำก็คือ การไม่ไว้เนื้อไว้ใจจักรวาลอ่ะคือคุณทำอะไรนะคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณใช้คำพูดว่าจะทำอย่างไรกับเป้าหมายของคุณแล้วใช่ไหมคุณทำดรีมบอร์ดแล้วคุณคบเพื่อนที่ดีๆเหล่ากัลยาณมิตรที่ดีที่ พลังงานบวก ที่ เป็นแบบแรงผลักดันพยุงกันขึ้นไปในด้านดีอ่ะแล้วข้อที่เนี่ยเทคนิคที่3ก็คือคุณทำหมดทุกอย่างแล้วแต่คุณไม่ไว้ใจจักรวาล จักรวาลคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราแหละกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่ว่าเข้าใจเนาะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่ เราทำหมดแล้วแต่คุณเกิดการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจจักรวาล คือเฮ้ย กูทำแล้วเนี่ยอย่างบางคนตั้งเป้าหมายไว้ว่าเดือนละล้านอย่างเงี้ยเฮ้ยกูทำแล้วเดือนนึงแล้ว ทำไมกูไม่ได้วะ สงสัยเด้พี่น้องสงสัยพอสงสัยแล้วมันจะได้จริงเหรอวะกูก็ทำครบทุกอย่างแล้วนะทั้งเป้าหมาย ทั้งอะไรนะใช้คำพูดกับตัวเอง คบเพื่อนดี ทำดรีมบอร์ดแล้วมีรูปภาพแปะๆเต็มไปหมดแล้วแต่คุณไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกูจะได้เหรอวะทำไมกูทำหมดแล้วทำไมไม่ได้เนี่ยคนเกิดอารมณ์คุณเกิดความรู้สึกแบบ มันสงสัยอ่ะมันไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในกฎจักรวาลจักรวาลเขาก็จะ คือยกเลิกหมดเลยเพียงแค่คุณไม่มีคุณสงสัยในตัวป๊าป๊าจักรวาลเนี่ยสิ่งที่คุณปรารถนา จะไม่ได้สวัสดีค่ะสวัสดีสุปูสุคนพี่น้อง <laughs> 3เทคนิคแล้วใกล้สิจบแล้วสวัสดีค่ะ พอเราสงสัยเอ๊ะอะขึ้นมาแล้ว มันเป็นการยกเลิกสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากได้ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก บ้านรถเงินสดธุรกิจทุกสิ่งอย่างที่คุณทำมา มันไม่ได้คือยกเลิกหมดเลยเพราะคุณอารมณ์เกิดคำว่าสงสัยไม่ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ไปวางพอคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างตาม ตั้งแต่ข้อแรกมาแล้วอ่ะคุณต้องปล่อยวางเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนั่นแหละเหมือนเราซื้อหวยอย่างเงี้ย ซื้อหวยพูดเล่นๆมันถูกจริงว่ะอะไรเงี้ยคือนั่นแหละอารมณ์เดียวกันคือปล่อยวางไปเลยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเพราะเราเชื่อใจไงว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเฮ้ยมันได้แน่นอน ยังไงจักรวาลก็ส่งมาให้เราอ่ะคือเราคิดไปเหมือนอารมณ์นั้นเลยปล่อยวาง ปล่อยวางยังไงมันก็ได้ แก่นของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือเขาชอบความสุขความสนุก จักรวาลเขาชอบคนยิ้มเก่งๆจักรวาลเขาชอบคนที่ขอบคุณเก่งๆและจักรวาลเขาก็ชอบคนที่กตัญญู มีความสุขเบิกบานละลิกละลีเนี่ยและก็ตื่นเต้นจักรวาลเขาชอบให้คนสนุกสนานตื่นเต้นเบิกบานอย่างเงี้ยเขาชอบเมื่อไหร่ที่คุณมีอารมณ์แบบว่าหงุดหงิดโมโหปิดปาหรือว่าอารมณ์สงสัยอย่างนั้นอ่ะ จะคือทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่คือทำในสิ่งที่จักรวาลเขาไม่ชอบนั่นคือเรายกเลิกทั้งหมดเนาะ นั่นล่ะพี่น้องสรุปแล้ววันเนี่ย3เทคนิค พิชิตเป้าหมายด้วยกฎแรงดึงดูดแม่นบ่ข้อหนึ่งก็คือตั้งเป้าหมายในตั้งเป้าหมาย และ ใช้คำพูดคำว่าทำอย่างไรคำพูดที่ดึงดูด สถานการณ์ดึงดูด คำตอบมาให้คุณแล้วก็ทำ dream board ในสิ่งที่คุณอยากได้เอารูปภาพมาติดหลายๆพี่น้อง รูปบ้านรูปรถรูปเงินรูปทองอยากมีเงินหลายล้านก็เอารูปเงินรูปทองมาแปะแล้วก็มองเห็นสู่เช้าสู่แลงก่อนนอนกระเบิงใช้ความรู้สึกที่มองอ่ะคือมันเป็นของเราแล้วหรือว่าเราได้รับมาแล้ว แล้วก็คบเพื่อน เหล่ากัลยาณมิตรดีๆที่เป็นลมใต้ปีกสนับสนุนกันด้านดีอ่ะไปในทางที่ดีแล้วก็ ไว้เนื้อเชื่อใจในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและระหว่างวันคุณต้องรักษาอารมณ์คุณให้มีความสุขสนุกสนานเบิกบาน ละลิกละลีเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีโมโหหงุดหงิดปุดปาดทำใน รักษาพยายามไม่ใช่คำพยายามเนาะขอโทษพี่น้อง เราต้อง ดูแลเขาเรียกว่าสังเกตอารมณ์ของตัวเองเมื่อไหร่ที่มีอารมณ์หงุดหงิดเรารู้ทันเนาะนี่เลยดีดเลยถ้าเมื่อใดมันสิมีอารมณ์แบบเฮ้ยหงุดหงิดเรารู้ว่าเป็นเรื่องลบหรือว่ารู้ว่าเป็นอารมณ์ที่ มันหงุดหงิดแล้วเฮ้ยกูเริ่มหงุดหงิดคือเหมือนมันจะมีอย่างเงี้ยดีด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 ให้เขาไม่ต้องคิดเฮ้ยฉันเบิกบานใครตอบตัวเองเลยเฮ้ยไม่เอาเราเบิกบานเฮ้ยฉันรู้ทันอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกช่วงขณะตลอดเวลาจักรวาลเขาจะมีบททดสอบให้เราเสมอว่าเราคู่ควรกับผลลัพธ์ที่เราอยากได้หรือเปล่า คุณคู่ควรกับเงินล้านที่คุณต้องการไหมคุณคู่ควรกับบ้านที่คุณต้องการหรือเปล่าเขาจะส่งบททดสอบมา อยู่ตลอดเวลาให้เราสังเกตตัวเองให้เราสังเกตความรู้สึกของตัวเองโอเคจบแล้วพี่น้อง มีข่าวดีสิบอกมาเนี่ย สำหรับ แชมเปญ ของ TSW ของครูสิตาพี่น้องเพิ่นเปิดซอยสำหรับคนที่อยากเฮ็ดงานออนไลน์หรือว่าบ่มีทุนอหย่างเสีย ครูสิตาเปิดแชมเปญปั้นรากหญ้า2ปั้นคนรากหญ้าให้ลืมตาอ้าปากได้2เพียง990 บาท วันที่1ถึงวันที่16พฤษภาคมนี้คุณจะได้วีต้าสกิน พี่น้อง3กล่อง วีต้าสกิน3กล่องและได้เรียนคอร์สปั้นรากหญ้า2ฟรี กล่องนี่ก็ประมาณ300เนาะพี่น้อง356 บาทเจ้าก็ไปขายกำไรที่ซองหนึ่งมันมีในนี่มันมีอยู่4ซองพี่น้อง4ซองคุณก็เอาไปขายปีกอะ ขายปีกซองละ89 บาทเป็นครีมที่ดีมากข่อยบอกเลยหน้าพีพีจังข่อยอะโอ้ย เป็นคนใดพี่น้องงาม ข่อยบอกเลยผิวดีอีหลีจากที่หนาเหี่ยวหนาหยาบหนาแหล่ปันแตดเต้านี่ บอกเลยว่าสุดยอดไม่ได้ขายของแต่ว่าแนะนำว่าไอ้ถ้าคุณสนใจที่แบบว่าบ่มีทุนเป็นบ่อยากเฮ้ยอยากได้เทคนิคดีๆอ่ะ คุณมาอยากได้เทคนิคดีๆในการทำออนไลน์อย่างเงี้ยเพิ่นมีสอนเบิดตั้งแต่จะตั้งกล้องบ่เป็นอีหยังเพิ่นสอนจากผู้นำหลักแสนพี่น้องคุณจะได้เรียน18วัน18มื้อนี้คือ18ผู้นำหลักแสน แล้ว ว่าตอนเนี่ยเจ้าเปิด990ได้เรียนคอร์สเป็นบ่ เจ้าเอาไปขายปีกซองละ โอ้ได้ทุนขึ้นเลยเด้เนี่ย4ซอง เก็บกองนึงไว้ถ้าใส่ก็ได้เนี่ย89 บาทเว้าแล้วนี่แหละพี่น้องถ้ามองเห็นโอกาสเนี่ยซ้ำได้ของไปใส่ฟรีแล้วก็ได้ความรู้อีกได้เทคนิคได้วิชาที่แบบว่าการเฮ็ดออนไลน์อ่ะ สุดยอดดีๆใครได้เรียนก็โชคดีพี่น้องแล้วก็คนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเพียงคุณเปิดบิลรักษาสิทธิ์ 2,500 บาทคุณจะได้เรียน3คอร์ส4คอร์สพูดละแต่ว่าปั้นรากหญ้า1ถึง16นี้ก็ เขาก็จะไม่นี่แล้วก็จะเริ่ม วันที่18จะเริ่มเรียนคอร์สปั้นรากหญ้า2พี่น้องฝ้าวเห็นโอกาสกลับมาเรียน สอนทุกอย่างอ่ะสอนโอ้ย มันคุ้มอีหลีพี่น้อง อ้าวผู้ใดโชคดี ผู้ใดโชคดีก็ได้เรียนผู้ใดสนใจก็ ปรึกษาได้พี่น้องสำนีล่ะสวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องคำใดคำบอกคำจาใดที่บ่สุภาพใดก็ขอโทษขออภัย ไปแล้วมื้ออื่นจังพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า หมอดหมอด